สวัสดีครับวันนี้พบกับเราช่องพังอนาพายนพเก้านะครับผมอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม อ่าพามา ชมนะครับผมอ่า วิถีนะครับผมชีวิตนะครับผมระหว่างคนกับช้างนะครับผมวันนี้เราก็มา อ่าหาอาหารนะครับผมให้น้องยะเออให้น้องช้างนะครับผมมาตัดหญ้าขนนะครับผมอันนี้ก็เป็นหญ้าขนนะครับผมน้องช้างเราก็ชอบมากเลยนะครับผมก็ เปลี่ยนอาหารบ้างนะครับผมก็เราก็ได้เปลี่ยนอาหารให้น้องช้างของเรานะครับ อ่าเนื่องจากว่ากินหญ้าหญ้ารำมาหลายวันแล้วนะครับผมวันนี้ก็ เลยมาเปลี่ยนอาหารนะครับผมเพื่อที่จะให้น้องช้างเราไม่เบื่อนะครับผมนี่ครับผมดูอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากนะครับผมอยู่ที่อ่าชลบุรีนะครับผม อ่าโอ้โหครับผมดูหญ้าสิครับผม ดูหญ้านะครับผมวันนี้ก็มาสองคนพี่ควานเข้มนะครับผมวันนี้ก็ แม่ควานก็ทำกับข้าวรออยู่บ้านนะครับผม อ่าบรรยากาศดีมากนะครับผมวันนี้นะครับผมบรรยากาศรอบข้างดีมากนะครับผม อ่าวันนี้เราก็ได้เกี่ยวมาก็หลายกองแล้วนะครับผมก็ใกล้จะเต็มรถแล้วนะครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม อ่าก็ นี่ก็เป็นพ่อควานเข้มนะครับผมอ่าผู้เกี่ยวของเรานะครับผม ส่วนพี่ควานม่อนก็ อ่ามีหน้าที่นะครับผมเอาคลาดนะครับผมนี่เป็นคลาดนะครับผม อ่าไว้ไว้ทำเป็นกอกเป็นกองนะครับผม อ่าเพื่อที่จะให้ เบรกง่ายนะครับผมแล้วก็ให้น้องช้างเราได้กินง่ายนะครับผม อ่าก็ นี่ครับผมวิถีชีวิตนะครับผมอ่าเราก็ได้มาตัดหญ้านะครับผม อ่า <laughs> นี่ครับผมพี่กรณ์เข้มนะครับผมอ่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับผมอยู่ที่เมืองชลชลบุรีของเรานะครับผม อ่านี่ครับผมดูบริเวณรอบข้างนะครับผมก็จะมีดงนี้ก็จะเป็นหญ้าขนนะครับผมดงนี้ก็จะเป็นหญ้าขนนะครับผมอันนี้ก็เมื่อเมื่อก่อนนะครับผมที่เราได้เกี่ยวก็ตอนนี้ก็กำลังกำลังจะขึ้นได้ศอกหนึ่งแล้วนะครับผมได้คืบหนึ่งแล้วนะครับผมอ่าก็ อ่า ชวนเชิญนะครับผมอ่าพี่น้องควานช้างนะครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็มาเกี่ยวด้วยกันได้นะครับผมอ่าสอบถามได้นะครับผมทางช่องพังนาภัยนพเก้านะครับผมคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผมอ่าว่าพิกัดหญ้านี้ตำแหน่งหญ้านี้อยู่ตรงไหนนะครับผมอ่าใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมอ่าเขตนี้นะครับผมเขตชลบุรีนะครับผม อ่าก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับผม อ่าว่า สอบถามพิกัดนะครับผมตรงที่หญ้าอยู่ได้นะครับผม ก็แบ่งๆกันกินครับผมแบ่งๆกันกินไปนะครับผมช้างเราก็กินไม่ทันหรอกนะครับผม อ่าก็แบ่งๆกันกินไปนะครับผมอ่าใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็จะระบุพิกัดให้ตำแหน่งให้นะครับผม <laughs> หญ้าเราเยอะเหลือเกินนะครับผมช้างเรากินไม่ทันนะครับผม เออหญ้าก็เยอะเหลือเกินนะครับผมอ่าก็ขอเรียนเชิญนะครับผม
เดี๋ยวยานี่จะไปปลูกที่บ้าน
อ่า พี่น้องควานช้างนะครับผมท่านใดที่รับชมคลิปก็ อ่าถ้าอยู่ใกล้แถวแถวบริเวณนี้นะครับผมบริเวณนี้ก็ อ่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอ่าก็จะระบุพิกัดตำแหน่งให้เนาะพี่คอน <laughs> กินไม่ทันแล้วนี่
ไม่ทันแล้วครับ
อ่าเมื่อเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับผมนี่เกี่ยวก็ตอนนี้ก็ได้คืบหนึ่งศอกหนึ่งแล้วนะครับผม นี่นะครับผมดูบริเวณนะครับผมอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากนะครับตอนนี้ก็พี่คอนก็พักเครื่องนะครับผม อ่า พักเครื่องครับผมหายเหนื่อยนะครับผม
หายเหนื่อย
<laughs> เอานั่งคุยกันก่อนนะครับผมนั่งคุยกันก่อน
เออคุยกันก่อนครับผม
<laughs> นี่ครับผม นี่ครับผมเหนื่อยก็พักนะครับผมอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครนะครับผมอ่าเนื่องจากว่าโควิดนะครับผมช่วงนี้นะครับผมเราก็ ที่เรารู้นะครับผมอ่าเราก็พักบ้างอะไรบ้างนะครับผมอีกอย่างก็ มาเปลี่ยนอาหารให้น้องช้างของเรานะครับผมในวันนี้นะครับผมมาเปลี่ยนอาหารให้น้องช้างของเราด้วยนะครับผม
มีโควิดมาอยู่ป่าครับ
<laughs> นี่โควิดมาอยู่ป่าครับผม <laughs> พี่ควานเข้มได้กล่าวไว้นะครับผม
มีโควิดมาอยู่ป่าเด้อ
เออ ก็นี่ครับผมก็บริเวณที่เราอยู่ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับผมห่างไกลผู้คนนะครับผม อ่าเราก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะครับผมอ่าคนนอกก็ห้ามเข้านะครับ <laughs> อ่าผม อ่าก็
ทำทางเข้าให้เรียบร้อยแล้วนี่ตรงนี้
<laughs> ก็เรียนเรียนเชิญเลยนะครับผมอ่าพี่น้องควานช้างนะครับผมท่านใดไม่มีหญ้านะครับผมอยากจะเปลี่ยนอาหารให้ช้างนะครับผมอ่าอยากจะเปลี่ยนจากหญ้ารำเป็นหญ้าขนนะครับผมนี่ครับผมดูเส้นทางที่เรามานะครับผมไม่มีอุปสรรคใดๆกีดขวางนะครับ อ่าก็
เนื่องด้วย
กินไม่ทันเนาะ
พวกเรา ไม่เนื่องด้วยพวกเราตอนนี้แล้วขุดขุดทางให้
เอออ่าทางทางให้เรียบร้อยแล้วครับผมทางทางไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผมรับประกันรถติดนะครับผมแต่อย่าถอยลึกนะครับผม <laughs> ก็
ติดแน่นอน
แต่อย่าถอยลึกนะครับผมไม่แน่นะครับผม <laughs> ถ้าถอยประมาณกลางๆนี่ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าว่าถอยลึกไม่แน่นะครับผมอาจจะมี อ่าดิน
ฝนตกครับผมฝนตกน้ำมันจะขังหน่อย
ฝนตกนะครับผมช่วงนี้ก็ฝนตกน้ำก็อาจจะขังหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เบรกไกลนะครับผมเบรกไกล เบรกไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับผม
มาดูรถเราจอดอะ
อ่าก็ดูบริเวณที่เราตัดนะครับผมนี่เบรกไม่ไกลนะครับผม อ่าก็ถ้าท่านใดนะครับผมอยากจะเปลี่ยนอาหารให้ น้องช้างนะครับผมนี่ดูรำใหญ่ๆเท่านั้นนะครับผมแห้งๆกำลังกินเลยนะครับผม
เจอนี่ไปปลูกที่บ้านนี่
<laughs> นี่นะครับผมจะเอาไปปลูกที่สุรินทร์เรานะครับผมปลูกที่นาเรานะครับผม
อ่า
อ่า
เดี๋ยวสละนาแปลงหนึ่งครับผม
สักแปลงเนาะพ่อคอนเนาะอ่าเพื่อที่จะรองรับอาหารเนาะเพราะว่าดูสุรินทร์เราแรงเรากินยาเนเปียก็ไม่ไหวเนาะ
ใช่ ก็ไม่แน่ ไม่แน่เราจะอาจจะได้กลับ
อ่าโดยเร็ว
ไม่แน่อาจอาจเราอาจจะได้กลับบ้านนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับผมอ่าก็ ไม่รู้เนาะวันภายภาคหน้าแต่ยังไงเราก็วางแผนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าถ้าว่าจะได้กลับยังไงนี่นะครับผมนี่วิธีการปลูกก็ง่ายๆครับผมอ่าตัดตัดครับผมตัดแล้วก็
ชอบ แล้วก็โยนโยนไม่เลย
อ่าให้รถไถ กรีดก่อนเนาะไปก่อน
อืม
อ่าไถหน้าดินให้เรียบแล้วก็ปั่นหน้าดินครับผม อ่าก็ปลูกง่ายเกิดง่ายนะครับผมเป็นหญ้าขุนนะครับผมทนนะครับผมดูพ่อควานเข้มทดสอบกัดนะครับผมว่าจะกรอบไหมนะครับผม นี่นะครับผม <laughs> นี่นะหวานนะครับผมหญ้านี้จะเป็นหวานหอมนะครับผมพี่ควานม่อนชอบเคี้ยวเล่นมากเลยนะครับผม อ่าน้องช้างเราก็ชอบกินนะครับผม
อร่อย <laughs> อร่อย
อร่อยนี่ครับผมน้องช้างของเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวคอยมาดูกิริยา ท่าทางเนาะว่าน้องช้างเราได้กินจะอารมณ์ดีขนาดไหนนะครับผม
ช้างกินได้คนก็กินได้
เออใช่ครับผมเพราะว่าเราก็ต้องทดสอบก่อนนะครับผมว่ามีสารพิษมีปลอดสารพิษไหมครับผม
กระต่ายกระต่าย ควันตายก่อนครับอืม
ตายก่อน ควานยังแบบว่าเออสารพิษไปหาหมอได้นะครับผมยัง ลิ้นชาแล้วอะไรแล้วแต่ว่าน้องช้างของเรานี่อยู่ไกลแต่กับรักอย่างเดียวเลยนะครับผม <laughs> อ่าก็เราก็ ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผม
ปลอดสารพิษครับอยู่นี่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษนะครับผมอยู่นี่นะครับผมปลอดสารพิษนะครับผมอ่าถ้าว่า
ห่างไกลบ้านด้วย
มันถ้าว่าช่วงแล้งเนาะพี่ควานเขาก็จะจะเผาเนาะ
อย่าเผา
อ่าเขาก็จะเผา
อีกอย่าง ละแวกนี้มันไม่มีไร่มันไร่สับปะรด
เออมันไม่มีไรอื่นเนาะทุกคน
อืม
มันเป็นที่ที่โล่งกว้างครับผม
โล่งกว้าง
ดูนะครับผมจะมีหญ้า ขนหญ้าลำนะครับผม หญ้าใบข้าวนะครับผมหลากหลายชนิดมากเลยนะครับผมอ่ามา อ่าถ้า ท่านถ้าพี่น้องควานช้างท่านใดนะครับผมอ่าผ่านเข้ามาเนาะอ่าแวะเข้ามาทางนี้ก็อ่าคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวจะอ่าระบุตำแหน่งนะครับผมพิกัดให้นะครับผมเราก็ไม่ห่วงนะครับผมแบ่งๆกันกินนะครับผม
เรากินไม่ทันแล้ว
เออเรากินไม่ทันแล้วนะครับผมอ่าอีกอย่างเราก็ถางทางไว้นะครับผมอย่างเรียบร้อยนะครับผมไม่มีอุปสรรคใดๆกีดขวางนะครับผมอ่ารับประกันรถติดนะครับผมรับประกันรถติดนะครับผม
ให้แม่ด้วยตัวผลไม้ให้
อ่าก็ขอขอบคุณนะครับผมคุณพ่อคุณแม่นะครับผมที่มาอุดหนุนนะครับผมผลไม้นะครับผม
นี่ช่างตกงาน
อ่าช่วยช้างตกงานนี้นะครับผมเราก็ได้คะแนนนะครับผมใบบุญของคุณพ่อคุณแม่บารมีของคุณพ่อคุณแม่นะครับผม
เติมน้ำมัน นี่นะครับผมนี่เติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้า
อ่ามาเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับผมเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันรถ
อ่า รถยนต์เรานะครับผมรถยนต์คู่ใจของเรานะครับผมอ่าก็
ก็เป็นคะแนนของแม่ๆนะครับผมที่ได้วันนี้
ก็เป็นคะแนนของคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ที่
ครับผมครับผม
ครับผมที่รักและเคารพทุกๆท่านนะครับผมอ่าก็ขอให้ทุกท่านนะครับผมจงพบเจอความสุขความเจริญนะครับผม
หายเหนื่อยแล้วครับผมหายเหนื่อยแล้ว
อ่า อ่าแค่นี้เราก็หายเหนื่อยแล้วนะครับผมถึงจะไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ยังไงก็ขอแค่
แต่ก็มีความสุขนะครับ
อ่าก็แต่ก็มีความสุขนะครับผมขอแค่มี อ่าน้องช้างของเรามีอยู่มีกินนะครับผมขอแค่คะแนนจากคุณพ่อคุณแม่เล็กน้อยครับผมมาป้อนผลไม้น้องช้างเราเราก็อ่าซึ้งในน้ำใจแล้วนะครับผม อ่า อันนี้เราก็ อ่ามาถึงบ้านแล้วนะครับผมเราก็ได้เอาหญ้าลงจากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็น้องช้างเราก็ครับผมอร่อยใหญ่เลยนะครับผมก็ เนี่ยผมดูจากลักษณะท่าทางก็รู้นะครับผมว่าน้องช้างเราก็เปลี่ยนอาหารนะครับผมเราก็ไปเปลี่ยนอาหารให้น้องช้างของเรานะครับผม อ่าเปลี่ยนอาหารก็ไปเป็นอ่าเมื่อก่อนก็กินเป็นหญ้ารำนะครับผมแต่วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นหญ้าขนนะครับผมนี่ครับผมกองโตๆเลยนะครับผม อ่าก็เป็นคะแนนจากคุณพ่อคุณแม่นะครับผมอ่าที่มาอุดหนุนผลไม้นะครับผม ก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณนะครับผมคุณพ่อคุณแม่ที่มีพระคุณนะครับผมอ่านี่ครับผมสาวน้อยนางเรากินหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับผมอ่าคุณแม่คำเสนก็โอ้ครับผมกระพือหูนะครับผมสะบัดหางไปมานะครับผมคงจะมีความสุขคงจะอร่อยน่าดูนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อ่าขอ ตัวลาคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากติดตามนะครับผมทางช่องพังอันดาพลายนพเก้าด้วยนะครับผมอ่าและที่สำคัญท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่ากดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับผมอ่าคลิปหน้านะครับผมคลิปน่ารักน่ารักของน้องช้างของเรานะครับผมขอกราบสวัสดีครับ